โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้หนึ่งกับต่างประเทศนะเขาชื่ออาเมียนะ มาเล่น stream น้องน้องเจิดนะโอ้โหคนที่น่าจะเป็นต่างประเทศคนแรกอ่ะ ฝรั่ง
ฮัลโหลพี่โอ
ว่าไงน้อง
คือคือโอ้โหมันเอาเรื่องเลยนะมันส่งตรงจากประเทศอิหร่านอ่ะ
หรอแม่คนดูเขาบอกว่าเห็นชื่ออาเมียอยู่ช่องพี่เจิดเขาบอกว่าให้มาลองหนึ่งหนึ่งหน่อยเงี้ย
โอ้ยโหดเลยพี่พี่โอแบบจัดให้หน่อยได้ป่ะ
โอ้โหคุณจะไหวไหมน้อง เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะทำให้เต็มที่นะน้องโอเคไหม
อ่ะ
โอเค
จัดไป
โอเค
ใครเชียร์พี่โอกดหนึ่งใครเชียร์อาเมียกดสองไป
อ่า อืม
สู้ๆนะลุงหนวด
ได้ครับโอ้โห ล่วง <laughs> เฮ้ยหนึ่งศูนย์ มาว่ะ รวบไปหนึ่ง
ปลดล็อกบัฟ อี พี
โอเอาเรื่องนะโอเอาเรื่องนะโอเอาเรื่องนะโอแต่จะ ยิงแปดศูนย์หรือเปล่า
ได้ได้เราจะเกมนี้ มาแล้วครับฝั่งโอนาโมกับทางด้านของอาเมียฮะ
พี่เจิดว่าโอโนโมหรือพี่อาเมียวะพี่
โหแต่โอนาโมเฮียพี่บอกนะแม่งพี่โอเขาไวมากเลยว่ะน้อง
โคตรไวอ่ะพี่ไวแบบไวจัดเลยพี่ดูดิ
เออโอ้โห
ดูแกสับดิพี่
โอ้ย
เฮีย โอ้ยอาเมียสู้ๆอาเมีย
พี่ดูแกสับ
โอ้ย
สู้ๆ
ดิพี่
ล่วง โอ้ยสองศูนย์ โอ้ยคนดูพี่โอขึ้นสองศูนย์แล้วว่ะ
แจก TikTok อาเมียหน่อยได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวปล่อยจอมนึงนะ จอต้องให้อาเมียมาเมนช่องว่ะผมได้ปักหมุดให้อะ ไอจอนมึงบอกให้อา
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไง
อาเมียเอาช่องมาเมนหน่อยได้ป่ะกูจะปักหมุดให้อ่ะ
อาเม can you uh comment your channel in his channel?
พี่โออีกแล้ว
อุ้ย โอ้ย จะสามศูนย์แล้วนะผู้ชม โอ้โห เชี่ย พี่โอ อาเนี่ยเจออร่อยตอนนี้พี่โอขึ้นนำสามศูนย์แล้วนะท่านผู้ชม
Can you
อ่าอ่า
comment
โอเคโอเค
in his channel? Okay.
จอหลัดโดนแบนได้ครับผม คุยกับใครจากเด็กน้องชายก้องเกียรติครับโอ้โหพี่โอแม่งเอาบ้าเลยว่ะพี่โอแม่งเอาบ้าเลยว่ะ
โอเล่โคตรไวเลยพี่
อ่าคนดูนี่ช่องอาเมียคนดูปักหมุดแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ช่องอาเมียนะ อันนี้ช่องหลักหรือช่องรองอันนี้ช่องหลักเลยเหรอ โดนระงับโดนระงับนานป่ะครับพี่โดนระงับนานป่ะกี่วันอะ ตามช่องหลักไปก็ได้นะจะได้แบบว่าตามไปช่องรองก็ได้ ช่องหลักโดนแบนสามวันโอเคเดี๋ยวติดตามช่องหลักไว้แหละเพราะว่าอาเมียเดี๋ยวว่าอาเมียก็ ฝากไปช่องรองอีกทีนึงถูกปะล่ะถ้าจะไป stream โดนระงับอย่างเงี้ย มา และยังไงครับมาหน้าของโอนาโม โอ้ย คือเอายับเลยนะ ลบแปดอยู่ไหนวะเห็นลบแปดมาอยู่ลบแปดมาได้นะน้องโอ
อุ้ย โอ้โหย
้ย
อุ้ยโอ้โหพี่โอหนู
โหดจัด
พี่
สู้ๆเมียสู้ๆ
หัวร้อนพี่
เฮ้ย
หัวร้อน
อาเมียหัวร้อน
ไม่เจออะไรไม่หัวร้อนพี่ไม่เจอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย โอ้เอาเรื่องจังวะ แปดศูนย์เลยพี่โอเอาจริงเหรอไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าสัจจะลูกผู้ชายอ่ะเขาบอกว่าถ้าอ่อนให้มันเป็นการดูถูกคู่ต่อสู้เว้ย ต้องเล่นให้เต็มที่เว้ย แดง แดง โอ้โห สี่ศูนย์แล้วก็ดู
อาเปียใจเย็นใจเย็น
I can't sleep tonight.
โอ้ยพี่โอแม่งเดินใส่ยับเลยอ่ะพี่โอแม่งก็เล่นเต็มข้อเกินพี่โอไม่สนโลกเลยอ่ะ มาจัดมาจัดสับโหดจัดรออะไรพี่ตัวย ยังไงครับผม
อุ้ย อุ้ยเอาดี
ฐานะของโอนาโม
อาเมียเล่นในเนี่ยพี่แม็กเก็ตอะพี่
และอาเมีย โอนาโมเขาเล่นไวผมบอกเลยไวมากคนโน อ่าน donate ทีครับโอเคครับโน ผมไม่ได้เปิด donate เพราะว่านี่ไงคนดูผม
โห
โอ้โห
สี่ศูนย์ อาเมียหัวร้อนอ่ะอาเมียหัวร้อนอ่ะ
หัวร้อนหัวร้อน
โห จัด
<laughs>
ไอ้เหี้ยพี่โอโหดไปปะวะไอ้เหี้ยแกเอายับเลยอ่ะ คือพี่โอเอายับเลยอ่ะ
แกไวจัดเลยพี่แกไวจัดเลยพี่โออะ
แกเอายับจัดเลยอ่ะ
จริง
มาว่ะสงครามไททันเอาดี มาว่ะเจิดลงยัง มาครับพี่โออะไรพี่โอพี่ออมมือด้วยรออะไรอ่ะพี่โอแม่งบ้าจัดด้วยดิบอกเลยพี่โอบ้าจัดอ่ะ โหดด้วยคนเนี้ย ไหวอาเมียไหวอาเมียไหวอาเมียอาเมียสู้สู้ มายังไงฮะ
โอ้โห้
โอ ย
พี่โอให้ตัวละเม็ดเลยอะพี่พี่โอให้ตัวละเม็ดเลยอะ
เชี่ย ไอ้เหี้ยพี่โอแม่งยิงซะแบบโอ้ อาเมีย are you okay
I wanna delete game.
เฮ้ยอาเมียบอก อาเมีย
Bye bye FreeFire.
อาเมียจะลบเกมไอ้เหี้ยอาเมียจะลบเกม
หัวร้อนหัวร้อน
Free Fire delete เกม no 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 ไอ้เหี้ยเอ้ยโหดจัด
<laughs>
แกมันไม่ใช่นะครับ คนดูบอกผมเองนะนี่ผมไม่รู้นะนี่คนดูบอกผมเอง ผมก็อยู่เล่นหนกๆอ่ะ
First blood.
เม็ดเดียว ไอ้เหี้ย ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
โอ้ยห้าศูนย์มาเฮีย หัวร้อนแล้วเหรอใช่เหรอเขาหัวร้อนด้วยเหรอ อาสาละเขาหัวร้อนด้วยเหรอ อืม
First blood.
โอ้หกศูนย์เนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงจนฝรั่ง
Zero damage. Zero damage.
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหอาเมีย โอ้โหไอ้เหี้ยพี่โอยิงจนอาเมียแบบไอสัตว์สูตร damage เย็ดเค
หัวร้อนอะ
อาเมียเออ
ใช่เหรอพี่
คือแบบพี่โอแม่งไอ้เหี้ยเกินไปปะวะ ไม่เอาทรงเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โห จะไม่เอาแปดศูนย์เลยเหรอพี่พี่เจิด
เฮ้ย
Bro, never miss.
อาเมียอาเมียสู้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 
Never miss. Susu not working, bro. <laughs>
โว้ เชี่ยพี่โอแม่งเล่นแบบศูนย์ damage เลยไอ้เหี้ย โห
เจ็บมากเจ็บมาก
ไหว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 
หัวร้อนเลยหัวร้อนหัวร้อนอ่ะ
อ๋อ เหมือนตอนนี้คนดูมาบอกผมนะครับเหมือนเขาว่าจะลบเกมทิ้งหรอใช่หรอ ฮะ
Blood.
What
ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ไหวไหว ยังไงฮะสำหรับอาเมีย มา ยังไงทางด้านของโอ๊ตโอ้ยเฮียพี่โอให้ตัวละเม็ดเลยเหรอวะ
โอ้ย พี่ เมื่อกี้พี่โอยิงไงวะพี่
เออ ไอ้เฮียพี่โอให้ตัวละเม็ดเลยอ่ะคนดูยิงเป็นขี้เลยเฮีย
โดนปาดโดนปาดนะพี่
แดง ล่วง
First blood.
โอ้โห แปดศูนย์
ผมจัดเลยไง
เฮียพี่โอขึ้นชื่อกันเล่นมาอยู่แล้วไง ยังไง
ทำ เกี่ยวตีมเหรอ
เราตีมอยู่เนาะ
โอเค สั่งตีมขอทำคลิป
โอ
โอ้
ด้วยนะ
้
โอ๊ย
โห
ยแปดศูนย์
แปดศูนย์อาเมียหัว
ได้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 
โอ๊ย
ร้อนเลยอาเมียหัวร้อน
โอ้ โหดจัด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 
หัวเราะ
หัวร้อน อาเมียหัวร้อนให้ไปเจอ
I'm here.
<laughs>
I'm going to delete game.
เฮ้ยเอาเบียร์จะ ลบเกม
Bye bye. <laughs>
ไม่ไหว Free Fire